เดี๋ยวเธอเรื่องดีๆของป้าวันนี้นะคะ จะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็มาส่งมอบความสุขนะคะ ให้กับพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดอนเมืองนะคะ บอกเลยนะคะว่านี่ค่ะ คือวันนี้เราก็เอาขนมแบบว่าโครงการของจิ๊บจิ๊บขนมปังนะคะ สังขยาศูนย์บาทนะคะ มามอบให้กับพี่ๆเขานะคะ พอมาถึงปั๊บเธอน่ารักมากเลย พี่ๆมารอต้อนรับอะเธอ ฉันก็แบบว่าอยากจะทำแบบว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆเขามีความสุขเนาะเธอเราก็มามอบขนมนะคะ ขนมจิ๊บจิ๊บอาจจะเธอมามอบให้กับแบบว่าพี่ๆเขากินแล้วนี่คือท่านผอก็มารับเองกับมือเลยนะคะ แล้วพี่ๆน่ารักมากเลยเธอ เนี่ยพี่ๆเขาทุกคนนะบอกเลยนะคะ ว่าเป็นบุคคลที่แบบว่าทำความสะอาดแบบว่าถนนทำความสะอาดแบบว่าสวนสาธารณะแล้วก็ดูแลบ้านเมืองเราให้สะอาด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะมอบความสุขให้พี่ๆเขาอะเธอ และนี่คือคุณพี่ที่แบบว่าโอ้โหเธอฉันเห็นแล้วฉันชื่นใจมากเลย คุณพี่แต่ละท่านนะคะ มีความสุขมากเลย แล้วก็บอกบอกพี่ทานเยอะๆนะคะ เธอ ตรงนี้นี่มีความสุขจริง ๆ เลยเธอบอกเลยนะคะ ว่าโครงการจิ๊บจิ๊บนะคะ ขนมปังสังขยาศูนย์บาทนี่นะคะ ของเราก็อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้นะคะ และนี่ค่ะเธอก่อนไปทำงานต่อฉันก็แบบว่าเติมพลังงานด้วยแบบว่าโครงการจิ๊บจิ๊บศูนย์บาทของฉันนะคะ เธอใครที่สนใจนะคะ เธอก็ติดต่อมาได้นะคะศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งล้านจ้ะเธอจ๋านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะจ๊ะค่ะ โครงการจิ๊บจิ๊บขนมปังศูนย์บาทค่ะ บ๊ายบาย